ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูวรรณา ประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันค่ะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไร ก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยมาเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน ซึ่งเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ อันดับแรกเลยคือ Personal Area Network หรือเครือข่ายส่วนบุคคล หรือเรียกสั้นๆว่า แพน ซึ่งตัว แพน ตัวนี้เป็นตัวที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันแน่นอน พบเจอบ่อยมาก แต่แค่นักเรียนยังไม่รู้ว่านักเรียนใช้เครือข่ายของตัวมัน ก็คือเป็นการเชื่อมต่อไร้สายส่วนบุคคลที่มีระยะใกล้ๆ ส่วนบุคคลที่มีระยะใกล้ๆ ก็คือยกตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์กับมือถือกับหูฟังบลูทูธ หรือโทรศัพท์มือถือเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนบอกครูว่านักเรียนอาจจะถือโน้ตบุ๊กมาหนึ่งเครื่อง แล้วบอกครูว่าครูขาครูขอ Wi-Fi ครูหน่อย หรือครูขาหนูขอเน็ตครูหน่อย ก็คือเป็นการเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน หรือเวลานักเรียนฟังเพลงนักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือเชื่อมกับบลูทูธของเป็นลำโพงบลูทูธนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเล็กๆที่เป็นลำโพงบลูทูธ ซึ่งเชื่อมเข้าด้วยกัน ตัวนี้ก็คือเป็นเครือข่าย แพน เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไป สอง เครือข่ายเฉพาะที่หรือ แลน Local Area Network ตัว แลน เนี่ยก็คือจะขยายออกมาจากเมื่อกี้นิดนึง แต่คือเป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายขนาดเล็ก เป็นสำหรับบริเวณใกล้ๆเข้าด้วยกัน ภายในห้องภายในอาคารต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นห้องคอมที่เราเรียนกัน ก็คือจะมีสวิตช์มีฮับเป็นตัวเชื่อมให้เรา ลองสังเกตจากที่ในรูปที่เราดูกัน อ่ะ ตัวอย่างเช่นตรงกลางคือตัวอะไรตัวเซิร์ฟเวอร์ แล้วเชื่อมออกเป็น Mac เป็น พี ซี เป็นเครื่องปริ้นต่างๆ ซึ่งลองสังเกตคำพูดที่เขาเคยพูดกันว่า เอาสายแลนเชื่อมคอมกับ ซี พี ยู เข้าด้วยกัน ก็คือตัวนี้แหละก็คือเป็นตัวแลนที่ว่าเป็นตัวเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน เหมือนจะเชื่อมได้แค่บริเวณใกล้ๆภายในห้องภายในอาคารเท่านั้นนะคะ ต่อไป สาม เครือข่ายนครหลวงหรือ แมน ซึ่ง แมน ตัวนี้จะขยายใหญ่ขึ้นจากเมื่อกี้ จะเป็นสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเชื่อมที่อยู่ห่างไกลซึ่งกันและกันเลย ก็คือภายในตำบลอำเภอ ซึ่งตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันเชื่อมโยงได้ถึง ห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรอยู่ สมมติว่าอนาคตนักเรียนทำงานภายในอำเภอหรือทำงานเป็นเกี่ยวกับคนดูแลอินเทอร์เน็ตภายในอำเภอเนี่ย ซึ่งตัวแมนตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยที่อยู่ภายในอำเภอในตำบลและสามารถเชื่อมโยงมาได้ไกลมาก ถามว่าตัวเชื่อมเนี่ยสายสัญญาณคืออะไรก็คือสายใยแก้วนำแสงหรือสาย coaxial ของเรานั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้ตัว WAN เครือข่ายวงกว้างหรือ WAN Wide Area Network ตัวนี้ของเราอ่ะจะเป็นการเชื่อมโยงขนาดใหญ่ที่ระยะไกลมากๆ ซึ่งถามว่าเชื่อมยังไง ก็คือเชื่อมภายในจังหวัด สมมติภายในจังหวัดประจวบของเรา ก็คือประจวบก็คือไกลเนอะมีตั้งกี่กี่ตำบลกี่อำเภอโอ้โหแบบมันรวมกันเป็นจังหวัด แสดงว่ามันต้องไม่ได้มากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรแน่นอน หรือระหว่างภายในประเทศ ประเทศไทยไปออสเตรเลีย ประเทศไทยไปต่างประเทศ ไปได้ทุกประเทศ ซึ่งตัวนี้แหละเครือข่ายวงกว้างหรือ WAN ตัวเนี้ยเป็นการเชื่อมระหว่างจังหวัดและประเทศของเรานั่นเองค่ะ คราวนี้ครูสั่งงานกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง ของเรา ครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างสถานการณ์ขึ้นมาเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มาอย่างละ ห้า สถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น PAN ให้นักเรียนเรายกตัวอย่างสมมุติว่า PAN นักเรียนเจอสถานการณ์อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือนักเรียนขอ Wi-Fi จากเพื่อน ขอเชื่อม Wi-Fi จากในร้านกาแฟต่างๆ หรือการเชื่อมสายแลนในห้องคอมของเรานั่นเอง ประมาณนี้ ซึ่งถามว่านักเรียนสามารถยกตัวอย่างได้ไหมได้เลยมายกตัวอย่างมาอย่างละ ห้า สถานการณ์ มี PAN LAN MAN WAN ลองยกมาเลย สิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันหรือไม่เจอก็ได้ ลองยกตัวอย่างมานะคะ ส่วนในเรื่องของการส่งงาน เดี๋ยวครูจะขอคุยนอกรอบอีกทีนึงว่าเราจะส่งกันวันไหนส่งอย่างไรนะคะ คะแนนนี้ถือว่าเยอะอยู่นะคะชิ้นงานนี้ ขอบคุณค่ะ